เฟนครับ Official
เขาให้เราไปหาอาจารย์ก่อนใช่ไหม
เขาบอกให้เอาของไปเก็บที่หอแล้วก็อันนี้เลยไปหาอาจารย์ เอาล่ะทุกคนเผื่อใครไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะก็
เอางี้อาจารย์จะให้อีกรอบนึงไปเรียกเพื่อนบอกกลับไปเอาโทรศัพท์คนละเครื่อง
เองรู้ปะเนี่ยว่าความฝันพี่คืออะไรอ่ะ
คืออะไรพี่
พี่กะจะมาเป็นประธานโรงเรียนนี้เว้ย
อ๋อ
เองเอาด้วยไหม
น่าสนใจนะผมถ้าพี่เป็นประธานงั้นผมเป็นรองประธานแล้วกันนะ
โอเค
โหหนักมาก
กล่องหนักจัด
เออ โอ้ยโอเค
คุณผู้หญิงครับคุณแบกไหวไหมฮะอ๋อโอเคฮะไม่ให้ผมช่วยไหมครับ
ค่ะสอนมาดี
อ๋อโอเค
โอเคหอเรามันไปทางไหนแล้วเนี่ย
ทางนี้เหรอมั้งซ้ายมือเนี่ย
เหมือนรู้สึกว่าอาจารย์เรียก
เฮ้ยฮัลโหลคุณหัวน้ำเงินเดี๋ยว
ไม่มีนะครับไม่มีนะครับเมื่อกี้อ๋อโอเคแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลคุณหัวน้ำเงิน
ชั้นสาม
โอ้ย
คอเขาไปดัง
เขาเจ็บคออยู่ครับ
เฮ้ยเราอะ
ครับครับผม
เรียกใหม่เหรอ
ใช่ครับ
โอเคแค่นั้น
น่ากลัวจังอะโอ้ย วางไว้ก่อนแล้วกันโอ้คนอื่นไปกันหมดแล้ว
ทำอะไรอยู่เหรอครับ
ผมรอเพื่อนผมอะเขาไปเข้าห้องน้ำ
โอเคงั้นไว้เจอกันนะ
อ๋อคุณชื่ออะไรนะ
อ๋อชื่อเซจิอ่ะแล้วนายล่ะ
อ๋อเราชื่อเอ็มเอ้ยเราจำได้แล้วนายเคยให้สมุดเล่มนี้เราใช่ไหม
ใช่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 เราให้หนังสือต้มยำกุ้งไง
อ๋อเราอ่านจบแล้วหนุกมากเลย
เออหนุกมากเลยใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่โอเคไว้เจอกันนะ
ให้คนอื่นอ่านด้วยก็ดีนะเพราะมันสนุกมากเลยเอ็มโอเคไว้เจอกันนะเอ็มเดี๋ยว
ไว้เจอกันไว้เจอกัน
A few minutes later.
ถือกันไหวไหมเนี่ยพวกนายสองคนอ่ะ
ไหวครับรีบไปดีกว่าพี่เดี๋ยวจานด่า
เร็วๆผู้หญิงบ้ากล้ามไป
อุ้ย
เอาเร็ว
ไว้เจอกันนะไว้เจอกันนะ
ไว้เจอกันไว้เจอกันโอ้ยรีบเราอยู่ชั้นไหนนะพี่บอสโอ้โหเราอยู่ชั้นบนสุดเลยนะ
ชั้นสามหนัก
ผมวางไว้ตรงนี้
ในกล่องมีอะไรอ่ะ
ในกล่องมีเป็นกล่องไม้ผมเราแกะอีกชั้นหนึ่ง
เฮ้ยหยิบโทรศัพท์กับเงินมา
อ๋อโอเคพี่ผมมีเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหม
สีฟ้าเฮ้ยสีฟ้าพอดีเลย
เออ
ฟ้าก็เหลืองเหรอได้อยู่ไปเรื่องนะโทรศัพท์
ไม่ได้โทรศัพท์
มีโทรศัพท์
ผมต้องทำ
มันต้องซื้ออะไรบ้างนะบ้างนะ
ผมไม่ได้ใช้ผมไม่เคยใช้โทรศัพท์เลย
ซื้อแชท
ต้องเติมตังค์ก่อนเหรอ
ใช่เออว่ะต้องเติมตังค์ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวค่อยเติมก็ได้เร็ว
โอเคเราค่อยให้เพื่อนคนอื่นสอนแล้วกัน
เดี๋ยวไม่ทันเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวใครอ่ะเฮ้ยนายสองคนไม่ลงไปหาอาจารย์เขากันเหรอ
อาจารย์เรียกแล้วเหรอห้องอะไรอ่ะ
ห้องเหมือนเห็นห้องบีเขาบอกให้เรียกไปลงยิมไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ห้อง A เขาให้ไปหน้าโรงเรียนอ่ะนี่นายอยู่ห้อง A เหรอ
ใช่
คนห้อง A แต่งตัวแบบนี้นะ
ทำไมแต่งตัวแบบนี้มันมีปัญหาอะไร
เคยได้อ่านกฎของโรงเรียนหรือเปล่า
เขาบอกให้ใส่เนคไทนะ
อะไรนะ
กฎของโรงเรียนเขาให้ใส่ชุดแบบนี้เหรอ
ก็ใส่ได้ก็ไม่เห็นมีใครว่าอาจารย์
เขาให้เอาโซ่ติดกับกระเป๋ากางเกงเหรอ
อาจารย์ก็ไม่ได้ว่าก็ใส่ก็อาจารย์ก็ไม่ได้ว่า
เราทำอะไรไม่ได้ไปตอนเนี้ยโอเคไปหาอาจารย์ด้วยละกันอยู่หน้าโรงเรียน
เจอกันเจอกัน
โอเค
เราทำอะไรไม่ได้เฉยแหละเดี๋ยวรอวันที่เรายิ่งใหญ่เฮ้ยคนอย่างนี้อยู่ห้อง A ได้ยังไงวะ
เออ
ไม่น่าเชื่อแต่งตัวอย่างเงี้ยไหนทางไปอยู่ไหนอะ
ผมว่าน่าจะทางนี้แล้วก็เลี้ยวขวาปะขวาขวาขวาไม่ใช่ไม่ใช่เอ๊ะทางนู้นก็ได้ปะ
ทางนี้ปะ โอเคห้อง A มารวมมาเร็ว
โอ้ยรีบไปเถอะ
ห้อง บีรีบรวม
ผมว่าเราน่าจะสายหลายรอบแล้ว
เร็ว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 
เดี๋ยวผมว่าเราโดนวิดพื้นแน่เลย
เออเราโดนทำโทษแน่เลยอะแต่เราไม่ผิดเราจะเถียงด้วยเหตุผลที่ถูกต้อง
ใช่
เฮ้ยแต่เมื่อกี้เขาห้อง A ห้อง B เขาอยู่ต่างห้องกันนะ
อ๋อ
อุ้ยมีผอมาร
มากันเต็มเลย
อด้วยแย่ละ
พูดเองใช่ไหม
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้วครับ
คนที่มาอะไรมาเนี่ย
ทำโทษตัวนี้
เฮ้ยสวยสวย
หน้าขอโทษ
โอ้ยเขา
ทำโทษผม
หน้าอาจารย์นี่
ทำโทษผมเรื่องอะไรครับ
หันหลังหันหลัง
เธอมาช้า
ข้างกำแพง
ตอนนึง
หันหน้าข้างกำแพง
ทำโทษผมเรื่องอะไรครับ
ไม่เธอมาช้า
โอ้โห
คงไม่ทำโทษแรงใช่ไหมครับ
ไม่รู้ อันนี้คือการสั่งสอนครั้งที่หนึ่งหันหลัง
อ๋อครับผม
เฮ้ยก็ได้วะ
สอง
โอ้โห
ไม้นวดตุก
นวดตุก
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้
ครับพี่
โอ้ย
โอ้ยล้าโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
อันนี้เวอร์เวอร์อันนี้เวอร์
โอ้ย
โอ้ยเจ็บเจ็บอ๋อเดินไม่ไหว
ซ้อมวิ่งมาเยอะ
ครบแล้วครับอาจารย์ครบแล้วครับ
นี่มาครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้วครับครบแล้วครับ
แน่ใจนะ
แน่ใจครับครบแล้วครับหมดแล้วครับ
เป็นหัวหน้าห้องอ่ะใครเป็นหัวหน้าห้อง
เอางี้อาจารย์จะให้ขึ้นมาแนะนำตัวก่อน เริ่มจากหัวฟ้า
ซ้ายไปขวา
เฮ้ย
แป๊บนึงอาจารย์ขอพูด
มันหัวหัวฟ้าเยอะมากเลยนะครับอาจารย์
ว่าผู้ไหน
ใครกันทำโทษทำโทษอาจารย์ทำโทษอาจารย์ทำโทษทำโทษ
เฮ้ยคนที่มาช้าทำโทษ
เฮ้ยมาดิมาดิคนมาใหม่
ทำโทษเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ยอันนั้นป่ะพี่ที่มัน
คนไหน
เป็นอันเนี้ย
ตัว
อะไรน่าเข้าไปหน้านิดนึง
ใช่ไอ้นี้แหละที่มันใส่ชุดผิดระเบียบเนี่ย
หันหน้าก่อนหันหน้าก่อน
โอ้โห
ไหนใคร
ทำไมเธอมาช้า
อะไรนะ
ทำไมเธอถึงมาช้า
คนนี้นักเลงเหรอ
เฮ้ยไม่ได้เธออ้างอย่างนี้ไม่ได้
ไม่มันคงไม่ทำร้ายผู้หญิงหรอกมั้ง
จริงเหรอครับ
หันหลัง
ถ้ามันทำร้ายผู้หญิงมันก็เกินไป คนเนี้ย
หันหลังเถอะ
เป็นนักเลงจริง
โทษนิดหน่อยเพื่อให้เธอได้รู้ มันก็ไม่รุนแรงแค่ไม้นวดทุกชิ้น
ขอแรงๆอะอีกทีนึงอีกทีนึงอาจารย์อีกทีนึง
เฮ้ยอาจารย์ไม่แถม
แถมอีกทีนึงคนสุดท้ายอีกทีนึง
ต้องสองทีดิ
เออ
เฮ้ยเด็กอีกปลาเธอนี่ยังไง
อะไร
พูดอะไร
คะอะไรคะ
มาเริ่ม
อาจารย์ครับอาจารย์มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอก
อะไร
นักเรียนเตรียมตัวทำความเคารพ
เฮ้ย
สวัสดีครับอาจารย์
ท่านี้เท่านั้นท่าอื่นไม่เอา
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์
อ๋อ
ท่านี้
สวัสดีครับ
โอเคใครจะขึ้นมาแนะนำตัวก่อนคนแรก
อาจารย์ก็เลือกเลยครับจากซ้าย
ได้เลยค่ะ
พี่จะไปก่อนเลยไหมโชว์ความเป็นผู้น
ไปอยากเป็นหัวหน้าห้องเหรอให้เป็นเลย
เฮ้ย
โอ้ยใจเย็นอาจารย์ใจเย็น
เราต่อเลย
สวัสดีครับ
ขึ้นไปไม่ขึ้นไป
โอเคครับอาจารย์โอเคครับ
สูงขนาดนั้น
ทำท่าเมื่อกี้ด้วย
ทำท่าโอชีวิต
ทำท่าเมื่อกี้แนะนำตัว
เฟี้ยวครับยินดีได้รู้จักครับ
โห
เย้
แนะนำตัว
เย้
อย่าเพิ่ง
อะไรครับอาจารย์
กินข้าวกับอะไรไปกินข้าวกับอะไร
ฮัลโหล
ผมได้มาจากแซมมี่ครับ
ไม่ถามว่ากินข้าวกับอะไร
กินข้าวกับสาหร่ายนี่ครับนี่ครับ
สาว
เฮ้ย
โอเคกลับไปเข้าไป
อาจารย์ถามทำไมนะผมอยากรู้
เข้าไปเธอนะหัวแดง
อ๋อเขาเรียกเหรอเขาเรียก
เขาเรียก
แล้วเขาให้แนะนำตัวไปเรื่อยๆนะทุกคนจนจบคาบนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เฮ้ยทำความเคารพกัน ขอบคุณครับ อาจารย์
ไม่เด็กชายเฟี้ยวเธอเป็นหัวหน้าห้องนะ
เฮ้ย
ไม่คัดก่อนอาจารย์ไม่คัดก่อนอาจารย์
ไม่เป็นไรเดี๋ยว พี่รอเป็นประธานเลย
อาจารย์ก็ให้เป็น
เราฉีกเป็นประธานเลยไง
ไม่ผม
ต้องสร้างผลงาน
อาจารย์ผมว่าอยากเด่นอาจารย์ผมว่าอยากเด่น
เด็กชายเฟี้ยวอาจารย์ให้เธอแล้ว
แซมมี่ผมว่าเหมาะสุดละ
แซมมี่เขาติดเบิร์ดเอา
เราได้ยิ
นายไปหาใส่ชุดให้มันถูกระเบียบด้วยนะ
ได้ยินว่าที่นี่มีห้องสมุดด้วยเนาะ
ไปหาใส่ชุดให้ถูกระเบียบด้วย
อ๋อ
เป็นไข่อะมาใส่
สมัครที่ไหน
ไม่รู้
กฎของโรงเรียนเขาเป็นอย่างเงี้ย
โรงเรียนนี้ต้องแบบระเบียบ
แล้วไงอะ
แกอย่าทำตัวอย่างนี้ในโรงเรียนแบบนี้ได้ไหมวะเฮ้ย
ทำตัวอะไร
เนี่ยดูดิแค่ขนาดใส่ชุดยังผิดระเบียบเลยอ่ะ
เออ
แบบแค่ใส่ชุดยังผิดระเบียบเลยอ่ะมาห้อง A ได้อันนี้คือโกงข้อสอบหรือเปล่าหรืออะไร
ไหนระเบียบอะไรอาจารย์ก็ไม่ได้ถ่วงนี่เมื่อกี้เขาแต่อาจารย์พูดสักคำมันก็ไม่มีเลย
อาจารย์เขาไม่อยากว่าอะไรไง อันนี้เป็นวันแรกไง
ก็อาจารย์ไม่ว่าพวกเอง
โทรศัพท์
มาเกี่ยวอะไรด้วย
ไม่รู้เหมือนกันแต่คือแบบชุดอะมันควรจะใส่ให้ถูกระเบียบหรือเปล่า
ใช่
เมื่อกี้พี่เองพูดอะไรนะ
ไม่เราไปรู้มา
คุณอะใส่ชุดไม่ถูกระเบียบโรงเรียน
เอ้าเมื่อกี้ก็ผอก็ยืนอยู่ข้างผอก็
ไม่ผอเขาไม่อยากว่าอะไรไงวันนี้วันแรกไง
มันเพิ่งวันแรกอะ
ก็ผอไม่ว่าพวกเองเกี่ยวอะไรด้วย
ไม่แต่ก็ต้องใส่ชุดให้ถูกระเบียบหรือเปล่า
เออ
ไม่ผอพูดสักคำยังก็ไม่มีนี่
คุณ
ฮะว่าไงครับ
คุณชื่อยอกหรือเปล่าอ่ะ
ใช่
คุณรู้จักจิมมี่ไหมอ่ะ
โลทำไมเพื่อนมัน
เพื่อนของคุณเหรอเขาบอกว่าพวกคุณสองคนอ่ะเป็นเหมือนเชิงเป็นเด็กหลังห้องอ่ะใช่ปะ
เรียนมานี่
เด็กหลังห้องอะไร
โอเค
อ้าวทำไม
ไอจิมมี่นี่ชื่อคุณใช่ไหม
เออหรือว่าถ้ามันทรงแบบถ้ามันอยู่พวกเดียวกันอ่ะหรือมันคนที่ผมเคยเล่าให้พี่ฟังวะ
เออไอที่มันต่อยแถวไอ้นั่นใช่ปะที่
เออที่มันไปขู่ผู้หญิงอ่ะเอาละถึงตรงนี้อาจจะงงหน่อยก็
ได้เก่งมากใช่ไหม
บอกว่าอย่าต่อยกันไง
มาดิอยากจะเป็นฮีโร่มากๆแต่มองสถานการณ์ไม่ออกเหรอวะฮะมีฝีมือแค่นี้เหรอลุกมาดิโถ่เอ้ย
เฮ้ยไอเสื้อดำรังแกคนอ่อนแอเหรอคิดว่าจะต่อยตีเป็นนิดหน่อยจะทำอะไรก็ได้งั้นเหรอฮะ
ถ้าดูไม่ออกว่าใครผิดถูกก็อย่ามาหาตีนมั่วซั่วเลย
คิดว่าจะโกหกฉันได้งั้นเหรอ
มาทำตัวเป็นฮีโร่อีกคนทำไมวะ
คนแบบแกต้องถูกสั่งสอน
โอ้ยหงุดหงิดพูดมากชิบหาย
เอามาเลย
ก็มาดิ
คือไอ้สองคนนี้เหรอ
เฮ้ย
คุณออกห่างทำไมอ่ะ
เห็นคุยกันอยู่ไงผมพวกผมก็เลยเดินออกมาก่อน
ทำไมคนนี้
อ๋อโอเคครับไม่เป็นไรครับ
อันนี้ชื่ออะไรล่ะเฮ้ยเฮ้ย
คุณชื่ออะไรนะครับ
จ้างคนติดตั้งตามอาคารด้วยนะครับ
เอ้าไปแล้ว
เฮ้ยแต่เหมือนจะชื่อเฟียวมั้งใช่ไหม
โอเคเออใช่ใช่หัวน้ำเงิน
ใช่อีกวันนี้
ไปเราทำไมต้องมีนักเรียนหลังห้องมาอยู่ในห้องเราด้วยอ่ะโถ่เอ้ยเวลาเราจะทำให้มันดีขึ้นเว้ย
ใช่
เออตอนนี้เรากลับไปหอพักแล้วไปจัดห้องดีกว่าปะ
ได้
ได้โทรศัพท์มาด้วยเนี่ยต้องซื้อแอปต้องซื้ออะไรด้วย
เออผมเติมตังค์ไม่เป็นอ่ะครูอยู่นู่นครูวิ่งอย่างไวเลย
ครูวิ่งไปก่อนเลยเติมอ๋อนี่ไงกดตรงรูป home แล้วกด setting อ่ะแล้วมันจะมีคำว่า add เข้าไปให้หมดเลย
กดรูป home setting add อ๋อ
ใช่ไปเราไปทำที่ห้องก็ได้ไป
โอเค
เออแล้วห้องอย่างไกลกว่าจะถึงอาคารเรียนอยู่นี่นี่
อ๋อ
โอ้โหแล้วตึกโอ้อย่างไกลอ่ะเลิกเรียนได้เดินขาลากกันหมดทางนี้เฮ้ยเขายืนทำอะไร
เฮ้ยใครอ่ะ
ฮัลโหลครับ
เอ้ยเนี่ยให้ชวนสองคนนี้ไปกินข้าวด้วยกันไหมฮะนายไปกินข้าวด้วยกันเปล่า
ไปกินข้าว
ว่าไงครับว่าไง
ชื่ออะไรกันนะครับเมื่อกี้ผมแบบยังไม่ทันได้ฟัง
แซมมี่ครับแล้วก็นี่ปาครับ
อ๋อยินดีที่ได้รู้จักครับ
แล้วพวกนายสองคนอ่ะเป็นแฝดกันเหรอเป็นพี่น้องกันเหรอชื่ออะไรกันอ่ะ
เป็นเพื่อนนะเป็นเพื่อน
ใช่ใช่
เอ้าทำไมหน้าตามันดูคล้ายกันจังวะ
ผมชื่อบอสครับอันนี้ชื่อเอ็มครับ
ครับผม
เอ็มกับบอสใช่ไหม
ห้องเอเราสอบยินดีที่ได้รู้จักครับ
ครับครับ
นายนี่ความฝันนี่คืออยากเป็นประธานบริษัทใช่ปะ
ประธานนักเรียนนะ
เออใช่ใช่ประธานนักเรียน
ประธานนักเรียนอ๋อเออก็เออว่ะไม่ใช่ประธานบริษัทโอเคนั้นไปก่อนนะ
โอเคครับ
เฮ้ยไงพวกนายสองคน
เป็นไงบ้างเนี่ย
ไม่ใส่เสื้ออีกแล้วทำไมเจอแต่คนผิดระเบียบวะคนผิดระเบียบโรงเรียนนี้มันเยอะจังวะ
เออ
เนี่ยดูดิอย่างขนาดนั้นยังไม่ใส่เสื้อเลย
ใส่เสื้อกล้ามด้วย
ของผู้ฉันแค่นั่งในที่ร่มสบายใจ
ใส่เสื้อกล้ามทำไมก็ไม่รู้เรากลับห้องเราก่อน
โอเค
เราจะได้ไปจัดห้องด้วยเราจะได้ข้างในนะ
ห้องเราทางไหนวะเนี่ย
เดินไปก่อนข้างในวะ
ผมว่าตรงไปทางนู้นใช่ใช่ซ้าย
ไป เราแต่ตรงข้ามห้องเรายังไม่รู้เลยเรานอนกับใครนะ
ใช่
นี่อันนี้ตึกอะไรอะตึกวิทย์เหรอ
น่าจะนะ
ตึกวิทยาศาสตร์เราหาห้องมาก่อนดีกว่าทางไหนอ่ะมีม้านั่งด้วยเหรอ
เฮ้ยอันนี้เป็นศาลาเหรอต้องข้ามสะพานใช่ไหม
ใช่ต้องน่าจะต้องข้ามสะพานเฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยคุณชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อเซจิครับอ้าวสวัสดีเอ็ม
สวัสดี
รู้จักกันเหรอ
ใช่ผมเจอเขาให้หนังสือเล่มนี้ผม
ใช่เหรอหนังสืออะไร
คนให้เอ็มยืมหนังสือต้มยำกุ้ง
อ๋อแล้วอันนี้อยู่ห้องไหน
ก็เจอแต่ยังไม่ได้คุยด้วยเลย
ชื่อบอสครับฮัลโหลชื่อบอสครับ
ชื่อบอสเหรอยินดีที่รู้จัก
ยินดีที่ได้รู้จักครับคุณเซจิอยู่ห้อง
ใหม่นะเดี๋ยวเราไป
ฟักเดชิต
ว่าแต่ที่นี่มันมีนี่ไหมอ่ะบอส
บอกว่าอยู่
มีสวนดอกไม้ไหม
อยู่ห้องไหน
สวนดอกไม้เหรอ
ใช่
เหมือนผมเดินเหมือนผมคุ้นๆว่าเดินผ่านอยู่นะ
ไม่จำไม่ได้ปะ
อะไรนะ
เหมือนผมคุ้นๆว่าเดินผ่านอยู่
ผ่านทางนู้นเหรอโอเคขอบคุณมากครับคุณเอ็ม
ครับผมแต่ผมไม่แน่ใจนะลองถามผอ.ดูก็ได้
เฮ้ย
สวัสดีครับจานเอิร์ธ
เขาทำอะไรกันอ่ะ
ไม่ใช่ท่านี้นี่
พี่มาแล้วเหรอ
ถ้าช้ากว่านี้นิดเดียว
ต้องทำความเคารพไหมดูดุมากเลยนะโอเค
เฮ้ยเดี๋ยว
ว่า
นายอ่ะทำไมนายไม่ใส่ชุดมาโรงเรียนอ่ะอ๋อนายลืมใช่ไหมอ๋องั้นเดี๋ยวครั้งหน้าใส่มาด้วยนะมันดูไม่ดีอ่ะใช่ไหม
ได้
โอเคโอเคครับ
เขาอยู่ห้องไหนนะ
คนนี้เขายังพูดแล้วฟังเลยเรากลับหอด้วยเราปล่อยเขาดีกว่า
โอเค
ไปส่งเขายังทำดีทำดี
เกิดขึ้น
ได้
ผมไม่รู้กลับหอกันเอ๊ะ
เฮ้ย
เลย
เขาทำอะไรกันในห้องอ่ะดูลับ
ขอตัวไปเข้าห้องน้ำอีกทีนึงแล้วกัน
ห้องนี้แหละห้องนี้แหละ
ห้องนี้เหรอแต่คุณชื่ออะไรนะ
ผมฮาวครับ
อ๋อผม
ทำตัวลับๆล่อๆกันคุณช่วยหน่อยได้ไหม
อ๋อได้ใช่ผมชื่ออะไรอ่ะ
ทำอะไรกันไม่รู้สิแล้วทำตัวลับๆล่อ
โอ้โห
เฮ้ยคุณลองไปเคาะประตูก็ได้
ได้
เราไปเฮ้ยลองเคาะประตูตกใจ เคียวย่าเองเหรอเอาบอมครับบอมพี่ไงเพื่อนสวัสดีครับไม่มีอะไรแล้วครับไม่มีอะไรแล้วไป
โอเค
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดี
คุณอยู่ห้องไหนนะครับ
นายชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเอ็มครับชื่อเอ็ม
อ๋อคุณเอ็มเราชื่อยูกินะเรียกยูก็ได้
อ๋อโอเคครับคุณอยู่ห้องไหนนะครับ
ผมเพิ่งย้ายมาอยู่ห้องนี้ <laughs> ผมย้ายจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน
อ๋อหมายถึงห้องเรียนนะครับห้องเรียน
ห้องเรียนเหรอเขาจะเรียนกันแล้วเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ถ้าอยู่ห้อง A หรือห้อง B ครับ
อ๋อเขาอยู่ห้อง A
อ๋อห้องเดียวกับผมเลย
อ๋อเหรอ คือตอนแรกไม่มีชื่อแหละแต่เขาให้ไปอยู่ห้อง B แล้วทีนี้อยู่ดีผอ.ก็ให้เรามาอยู่ห้อง A
อ๋อ
ยินดีได้รู้จักนะก็เดี๋ยวจัดห้องก่อน
อ๋อได้ครับเฮ้ยพี่บอส
ว่าไง
คนอื่นเขาเหมือนจะจัดห้องกันอยู่นะตอนเนี้ย
ใช่เหรอ
ใช่
แล้วห้องตรงข้ามเราคือห้อง
อ๋อ ห้อง
เฮ้ยเดี๋ยวนาย
ฮาว
โทษครับเข้าผิดห้องครับ
อ๋อ
คุณชื่ออะไรเหรอ
ฮาวนี่นายอยู่หน้าห้องฉันเหรออ๋อผู้นายสองคนนี่เองนี่อยู่หน้าห้องฉัน
ใช่ครับห้องนี้เลย
ใช่ครับ
โอเคฝากตัวด้วยนะ
ยินดีที่เรารู้จักครับผม
ใช่ดิฉันเป็นคนชอบนอนอ่ะ
โอเคเราห้ามเสียงดังนะเนี่ย
เลยว่ะเราห้ามเสียงดังใช่อันนี้มีกล่องมีเตียงเราเอาของเอามาปึ๊บปึ๊บปึ๊บก่อนเฮ้ยอันนี้มันก็คือเป็นกล่องเลยใช่ไหมเออว่ะมันก็เป็นกล่องได้เนาะเดี๋ยวเราวางจัดห้องดีๆเลยอันนี้คืออะไรอ่ะมีกล่อง เฮ้ยใครเสียงดังอ่ะ
หมดเลย
ขาหมดเลยฉันเอามาให้หมดเลย
เดี๋ยวอะไรอ่ะ
ตรงนี้ไม่ต้องตรงนี้ไม่ต้องฉันเอาเอามา
ทำไมห้องนี้คนเยอะจังวะ
เอาตรงนี้นะ
เราจัดห้องกันดีกว่า
เราจัดห้องกันเราต้องวางโต๊ะมันมีคอมปะไม่มีคอมนี่หว่า ข้างห้องมีทีวีไหมทีวีก็ไม่มีนั่นนะตอนนี้ก่อน
ไม่คุ้นหน้าเลย
อ๋อมีผ้าม่านเหรอ
วางผ้าม่านให้เสร็จก่อนนี่คิดไว้
โอเค
แล้วก็ อันนี้คือโต๊ะแล้วก็โหไม่สวยเลย
ฮัลโหล
เอ๊ะ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
เปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ทำไมห้องคุณฮาวเยอะจังฮะคน
เรายังไม่อินเทอร์เน็ตเลยเรายัง add เป็นเราไม่ได้
อ๋อ
นายลองขึ้นไปดูฉัน
รู้อะไรยังไม่ได้ลองใช้โทรศัพท์เลย
เรายังไม่ได้ใช้โทรศัพท์เลย
อ๋อ
ทุกคนนี้ออกก่อน
จัดห้องก่อนดีกว่าโอเคงั้นผมขออนุญาตตัดจบแบบละครไทยเลยละกันนะทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะทุกคนถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยละกันนะทุกคนโอเคนั่นแหละเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะทุกคนซีรีส์นี่มันแน่นอนหลังๆนี่ผมบอกเลยว่าโคตรมันโคตรเดือดโอเคนั่นแหละทุกคนไปละเจอกันบ๊ายบาย